สวยงามค่ะ เมื่อเช้าเหงื่อซกมากนะจ๊ะ แต่ตะกี้ตอนนั่งรถมาเหมือนจะมีฝนตกลงมานิดนึง พอขึ้นมาจากสถานีอากาศก็เย็นสบายพอดีเลยจ้า แต่อากาศแลดูครึมๆนะเหมือนฝนจะตกอีกรอบนึง แล้วที่คิดไว้วันนี้ก็คือ จะไปที่นี่จ้ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ จะรอดไหม
แดกอะไรพูดสิ แหนมเนือง อืมอร่อยไหม
พูดไม่ได้ค่ะ
อืม
อาหารเต็มปากเป็นผู้หญิงค่ะ
อร่อยไหมตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
รูฟท็อปแห่งหนึ่งค่ะ
เนี่ยมีป้าอยู่กูเม่มาร์เก็ตเนี่ย กับทอง <laughs> ดัจจริตแดกไข่ต้ม
อืม
แดกผัก
อืม
เพื่อที่
อืม
จะได้ผอมสวย
ถูกต้องค่ะ อันนี้จะเป็นอุปกรณ์ปิกนิกนะคะนี่ค่ะมีเสื่อโยแคะนะคะ
นายกคะ
ไป หนักไหมคะ
ไม่หนักมาก เจ้าของน้องนะเนี่ย
รู้หรือยังคะว่าวันนี้เราจะไปไหน
สวนจตุจักรค่ะ
ไม่ใช่ค่ะนะคะ
สวนเบญจคีรี
Benjakiti นะคะ จะอยู่ที่ข้างๆศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะคะ เดี๋ยวจะมีการเล่าประวัติอย่างย่อนะคะ ของสวน Benjakiti นะคะ
อ๋อไปทำการบ้านมาแล้วอ่ะเล่าไปเลยเล่าไปถ้ามีข้อมูลมาก็เล่าไปเลย
สวน Benjakiti ตั้งอยู่ที่ ถนนพระราม
What?
อะไรนะหน้า
อ่า ไม่ต้องเล่าแล้วแหละข้อมูลไม่แน่นละไม่ต้องเล่าละไม่ต้องให้ความรู้คนนี้
ลุยวันนี้นะคะ สวยอะดูเป็นแบบ พอลงมาจาก BTS อโศกก็เดินไปอีกแค่ 400 เมตรนะจ๊ะ ก็จะเจอทางเข้าจ้ะ อันนี้ฉันดูมาจากฉันไล่ภาพใน Google Map มาแล้วสไลด์ภาพดูแบบช็อตต่อช็อตค่ะ
เออ เออ
ทางนี้ชัวร์
มีการทำการบ้านเนาะ
แล้วก็เดี๋ยวจะเล่าเรื่องความเป็นมาของสวน Benjakiti นะคะ
อ๋อ
ไม่ก็คือเดิมมันเป็นสวนที่อยู่ข้างๆศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นั่นแหละจ้า
เออก่อนหน้านั้นมันเป็นอะไร
ก่อนหน้านั้นจะเป็นพื้นที่ของโรงงานยาสูบ
เออ
ย้ายออกไปแต่ฉันไม่รู้มันย้ายไปอยู่ที่ไหน พอโรงงานยาสูบย้ายออกไป
คือทอดอ้าว
<laughs> เหมือนทำรายงานนะ
เออโอ้ไม่ต้องแล้วแหละไม่ต้องให้ความรู้แล้วแหละเออ
<laughs>
รู้งามเนาะ
ทางกรุงเทพมหานครเนี่ยเขาก็เลยเห็นว่าพื้นที่ตรงนี้มันสามารถฟื้นฟูให้กลายเป็นปอดของกรุงเทพมหานครได้อะไรอย่าง
อุ้ ยมีประโยชน์เออเป็นข้อมูลที่มีประโยชน์
ใช่
ไม่มากก็น้อย
สวนแห่งนี้มีพื้นที่ทั้งหมด 450 ไร่นะจ๊ะ
เออ
ที่เขาตั้งใจทำไว้คือทำไปเป็นสวนป่าเขตร้อนพวกนี้เอาไว้ศึกษาธรรมชาติ แล้วก็พืชพันธุ์ธรรมชาติต่างๆ แต่ว่าก็ยังไม่ได้เสร็จสมบูรณ์ 100% ตอนนี้เขาเปิดเป็นโซนๆไปก่อน
อืมพูดเห
เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะว่ามีอะไรบ้าง
มือนเคยมา
โอ้ยเดินไกลเนาะ
อ๋อ
มีอะไรจะพูดไหมคะตอนนี้
ไม่มีค่ะเหนื่อย ไม่เคยลำบากขนาดนี้มาก่อนเลยนะเนี่ย
ใกล้แล้วนะคะ อีกนิดเดียวค่ะ
ใช่ น้ำมะพร้าวมันไม่ควร30 บาท
เขาขายแถวนี้ไงเธอ ทางเข้าเหมือนจะดูปิดนะคะ
มันห้าลูกร้อย ครึ่งลูกร้อยไม่รู้ตรง มันไม่ 20 บาท
ก็สามารถแอบเข้าด้านข้างได้นะคะ
ยังไงต่อ
ตอนนี้ก็ยังจะมีการก่อสร้างอยู่บ้างนะคะ ก็จะมีการปรับปรุงสวนไปขยายสวนไปเรื่อยๆนะคะ
มาดูซิห้ามอะไรบ้างเนี่ย ห้ามอะไรบ้างเนี่ย ห้ามดื่มเบียร์นะ
เครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ห้ามดื่มเหล้านะ
แต่ว่าทานอาหารได้นะคะ ที่เห็นบึงตรงนี้ อันนี้คือจะเป็นพื้นที่เดิมของสวน Benjakiti ตั้งแต่แรก แล้วก็ที่เห็นตรงนู้นไกลๆเห็นไหมเธอ
เออ
ที่เป็นอาคารกระจก
อ่า
ตรงนั้นคือศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์แห่งอันใหม่นะจ๊ะ
เออให้ความรู้ท่านผู้ชม
มันเป็นสวนขนาดใหญ่ที่อยู่กลางเมืองนะเธอ ดังนั้นคนก็จะแบบเหมือนประมาณว่าเอาไปเปรียบเทียบถึงแบบสวนที่มันโด่งดังระดับโลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเช่นเซ็นทรัลพาร์คในนิวยอร์ก
อ๋อ
อะไรอย่างงี้
รู้เลยเหรอ
อาจจะไม่ได้เหมือนแต่ว่าคือแบบ เป็นเชิงเปรียบเทียบอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เห็นไหมว่าเริ่มเข้ามาเสียงมันก็เริ่มเงียบลงเสียงจากถนนก็เริ่มเงียบลง ความเป็นเมืองก็จะแบบลดลงไปเรื่อยๆนะคะเพราะเราเดินลึกเข้ามาในสวนนะคะ
เหมือนบางกระเจ้าเลยนะ
เหรอคล้ายๆใช่ไหม
มีรากไม้สวยงามด้วยนะ ไปนะ
สุข เดินทะลุมาก็จะเจอนี่นะจ๊ะ ลานจอดรถก่อน สำหรับใครที่มีรถจะมีพื้นที่ลานจอดรถไว้รองรับนะคะ
ไม่มีรถเลยอ่ะ
นักออกกำลังกาย แต่
มันต้องมาจากทางไหนวะเนี่ย เข้าซอยไหนวะ
ถ้าใครอยากทราบก็
Search Google เนาะ
ในที่สุดนะคะ สวย มาแล้วจ้า
เล่นมากแบบทอง
ไป
มาดูนี่เร็ว
เขาให้เข้าเหรอ
เออ
ต้นพยุงนะเธอ
พยูน
ค่ะ ใครฆ่าอารยาค่ะ
ใครคะอารยาเหรอ
ใช่
พยูนพายูน
พยุง ไม่ได้ฆ่า อ๋อ นี่คือไม้พยุงไม้ที่บอกว่าห้ามตัดถูกไหม ถ้าอยู่ในพื้นที่ดินของใครอ่ะ เขาห้ามตัดนะ ตัด
เอ้าพยูน
ถูกจับนะคะ
อุ้ยนี่ต้นอะไรวะเนี่ย
สวยเนาะ เดี๋ยวดูป้ายสิว่าคือต้นอะไร เฮ้ยใบมันสวยมากเลยอ่ะ
อุ้ยเนี่ย ต้นอะไรอ่ะ
เออ สวยเนาะ ใบมันดูเป็นแบบ
เออ
กันน้ำอ่ะ
กันน้ำกันเหงื่อไหม
แบบกันน้ำ ใช่
What?
ทั้ง
จักรยานนี่เขาให้ปั่นได้หรือเปล่าเนี่ย
ไม่ของเจ้าหน้าที่
เหรอ
ของเจ้าหน้าที่นะคะ อย่าหาทำค่ะ
เหรอ
เธออย่าเป็นมิจฉาชีพนะ ระวังรถนะคะ ตอนนี้สภาพเป็นยังไงบ้างคะ เย็นร่มรื่นดีไหมคะ
เออร่มรื่นเย็นดี
ตอนนี้เรากำลังมาถึงตรงจุดที่เป็น จุดเริ่มต้นของไฮไลท์ของที่นี่นะคะ
ไฮไลท์
ก็คือ Skywalk นะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เยอะอยู่เนาะ
ค่ะ ป้องกันพวก โรคจิต
โรคจิต
<laughs> แบบ
เรา
<laughs> ตอนนี้กำลังเดินขึ้นมาบน Skywalk นะคะ
เจ้าหน้าที่เยอะมากค่ะ น่าไปสุดละ3 คนนะคะ บอกไว้เลยผู้หญิงอะไรมาก็ไม่ต้องกังวลนะคะเจ้าหน้าที่เยอะค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าจะโดนฉุดหรืออะไรนะคะ เพราะว่าเจ้าหน้าที่ทุกจุดเลย
ในที่สุดก็ต้องยอมพ่ายแพ้นะคะ เพราะว่า
โอ้ย
เอาแฉะเหรอ
โอ้ยเขารถนะ
เอาแม่ ระวังสะดุดนะ สปริงเกอร์ แฉะค่ะ ในที่สุดกระเทยก็ต้องยอมแพ้กับสกายวอล์กนี้นะคะ เพราะว่าไกลมาก ร้อนมากด้วย ขอลงมาเดินข้างล่างเย็นๆดีกว่านะคะ ใต้ร่มไม้แบบนี้นะคะ พืชพันธุ์ฉันไม่เห็นพืชพันธุ์ท้องถิ่นอะไรสักอย่างเลย เฮ้ย คุ้นๆ อันนี้มันเป็น นี่ค่ะ พืชสมุนไพรนะคะ ที่เขาเรียกว่าหนวดแมวอะ นกอะไรนะคะ
นกแต่แต้วค่ะ
นี่ตัวอะไรอ่ะ
อันนี้คือปลาตีน
ตอนนี้ก็ได้นะแต่ว่าแดดนิดนึงไหม
เนาะ
feel ญี่ปุ่นญี่ปุ่นเนาะ
อืม อ่ะเดี๋ยวถ่ายตอนฉันจะปูที่นั่ง
ยังไง เชิญค่ะ <laughs> ไม่ค่ะ ไม่ซื้อ ไม่เอา ไม่เอา ไม่ซื้อค่ะ
แกอิจฉานะ
ไอเก อย่า นี่ฉันมีผ้ามาให้ด้วย นี่คือเดี๋ยวมีผ้าอีกชั้นหนึ่ง
อ๋อเหรอ อืม
ดูก่อนนะว่าจะไม่ดูข้างบนก่อนไม่มีนกโอ้ยเธอไม่ได้ไม่ได้ มีนกอยู่บนหัว
ไหน
มันจะขี้ลงมา
มันเป็นธรรมชาติ
ถ้ามันขี้ลงมาใส่แซลมอนน่ะ
จะไปกินข้างบนไหมล่ะ ตรงนี้มันมีขี้หมา
เอ้า <laughs> ความกระเทยเนาะ
เออ นี่แหละตรงนี้แหละดีสุดแล้วแม่ว่ามันไม่ขี้ไม่แกล้งเราหรอก
อ่ะตรงนี้ อ่ะตรงนี้ ตรงนี้ ความตะเตรียมนะคะ
อันดับแรกเดี๋ยวต้องดื่มน้ำก่อนเนาะ
มีทั้งน้ำมะพร้าว น้ำเย็นนะคะ
เอาเป็นน้ำมะพร้าวก่อนนะจ๊ะ
นอนลงค่ะ <laughs> นอนลงนะคะ
<laughs> สาดมือแหละ
<laughs>
เออน้ำมะพร้าวแท้ไม่ผสมน้ำตาลนะรับทานแล้วนะคะ
เชิญค่ะ ดูกุ้งนะคะ กุ้ง แซลมอน น้ำจิ้ม
กระเทยเขาไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ
จกเลยค่ะ ต้องหันสปอนเซอร์เอาด้วยไหม สปอนเซอร์ที่ไม่ได้สปอน
อืม ซื้อเอง
<laughs> น้ำดอง น้ำดอง น้ำดองมาตรฐานรสชาติเหมือน
อืม
ร้านในห้างเลยค่ะ แต่กุ้งฉันว่าตัวใหญ่กว่า
เออ
ที่เคยสั่งมาจากร้านในห้างเจ้าหนึ่ง
เดลิเวอรี่เนาะ
ร้านเลิฟมอนดองให้มาตัวใหญ่มาก
เออ ราคาไม่แพงด้วยนะคะ
ใช่
ราคาย่อมเยาราคาแบบ
บอกราคาได้เลย
ถือว่า
อันนี้กล่องนี้ 99 บาทเองสำหรับกุ้งดองนะคะ
เออ เออแซลมอนล่ะ แซลมอน 120
แซลมอน 129 บาทค่ะ
อืมประมาณ5-6 ชิ้น ชิมกุ้งสิเออกุ้งใหญ่มาก
ตัวใหญ่
ใหญ่แบบนี้เลยค่ะใหญ่เลยอะ
ใหญ่จริง
อืม
แต่ฉันชอบกินน้ำดองมาก
อืม
แต่เสียดายร้านเขายังไม่มีเมนูข้าวนะคะอันนี้เราต้องซื้อข้าวมาเองนะคะ
อืม ข้าวกล้องหอมมะลิ
ของเบทาโกรนะคะ
มันหาซื้อไม่ได้ข้าวญี่ปุ่นในกูเม่
ฝากถึงผู้บริหารนะคะ
เออ
ควรทำข้าวญี่ปุ่นแยกด้วยนะคะ
เออ เออยุงไปละเออ
ไม่หรอกบางคนได้กลิ่น
กลิ่นสาบสาวของเรา
สาบกี
เออฉันให้กุ้ง มันสดชื่นกินแล้วมันสดชื่นกว่า น้ำจิ้มซีฟู้ดของเขาไม่ใส่ผงชูรสนะอันเนี้ย
เธอรู้เหรอ พูดไปงั้น
อืม
พูดไว้ก่อน
เออพูดไว้ก่อน
ฉันว่าได้6ชิ้นแล้วแซลมอนเนี่ยมันจมอยู่ในน้ำข้างล่างด้วย
อืม อันนี้ ขอบคุณอะไร ขอบคุณใครขอบคุณใครคะ
เข้ามานะคะ
เงินก็เงินตัวเองอีดับดอง
ก็สร้างภาพไงคะว่ามีลูกค้าเข้า
อืม อืม
เขาพูดด้วยนะเขาบอกว่า
อืม
ถ้าอร่อยก็ช่วยรีวิวให้พี่ด้วยนะจ๊ะเขาพูดอย่างนี้
อืมอืม
เราก็รีวิวตามคำขอนะคะ
อืม อร่อยแหละ อร่อยเลย
ค่ะนี่นะคะ ไม่มีใครทำอย่างนี้เลยในทั้งสวนอะ
เออ
หมดแล้วอะ อิ่มอร่อยนะคะ
อืม เย็นร่มรื่นดี
เออเนาะ
ขณะวันนี้เป็นวันที่เข้าหน้าร้อนวันที่2นะครับ
แล้วก็ที่สำคัญมือไม่เหม็นเลยค่ะ
เห็นไหม
เพราะเรามีถุงมือจากกูเม่นะคะ
เอออันนี้แหละคือสปอนเซอร์จริงสปอนหรือจุ๊บ
อย่าพูดอย่างนั้นสิคะเดี๋ยวเขาส่งตำรวจตามมาค่ะ แล้วก็ชุดช้อนนะคะ ชุดช้อนส้อมและทิชชู่จาก คุณนัท
คุณณัฐรินนะอันนี้จาก
<laughs> ของคุณนัทนะคะ
คุณณัฐรินนะคุณณัฐรินฝรั่งเศส
สะใภ้ฝรั่งเศสค่ะนี่ค่ะเป็นหลักฐานว่าเรากินแล้วเราก็เก็บให้เรียบร้อยนะคะทิ้งถังขยะนะคะ
เออ อืม นี่ไม่เอาหรอกนะ
เนี่ยเหรอ
เออ ก่อน
ก็ถือว่าแค่แบบพออิ่มเนาะกรุบๆเนาะ
เอออิ่ม
I just bought a new whip. Spend a couple thousand just to cruise it. Shawty said she love me, but I swear she'll never prove it. I never tell her, but I put it in the music. Well, that's okay. All I wanna do is make the best of my whole day. Thank the Lord up above, get the cream on the side, make you laugh to no end. That's the stuff that I love, la, la da da da. We can be friends if you wanna. We could just talk if you wanna. We could hold hands if you wanna.
Tell me what you wanna do. We could just laugh if you wanna. Late nights under stars if you wanna. We could just kiss if you wanna.
หลังจากทานอิ่มนะคะ เราก็มาเดินถ่ายรูปอะไร
It's like the story of my life.
อย่างนี้นะคะ
Best friends, but we rocking all the same things. Say you need me, but you really tryna change lanes. Well, I don't even care. Live my life, I don't battle with no fear.
คนถ่ายรูปเยอะมาก
เออเนาะแบบว่า
นี่
Fighting dragons, always been a real one.
เดินจนเหนื่อยอะ ค่ะ
Hate you say you showing love, you a real chameleon. Get the facts freaking straight, always on repeat. Like, we could be friends if you wanna. We could just talk if you wanna. We could hold hands if you wanna. Hey, tell me what you wanna do. We could just laugh if you wanna. Late nights under stars if you wanna. We could just kiss if you wanna. Hey, tell me what you wanna do. I just bought a new whip. Spend a couple thousand just to cruise it. Shawty said she love me, but I swear she never prove it. I never tell her, but I put it in the music. Well, that's okay. All I wanna do is make the best of my whole day. Thank the Lord up above, get the cream on the side, make you laugh to no end. That's the stuff that I love, la, la da da da. We can be friends if you wanna. We could just talk if you wanna. We could hold hands if you wanna. Hey, tell me what you wanna.
ประวัติของ สวนแห่งนี้
ยังไม่จบอีกเหรอ
<laughs> แห่งนี้
เออจบไปแล้วไม่ต้องครับไม่ต้องให้ข้อมูลแล้ว
นะคะ <laughs> ตอนเย็นคนจะมาถ่ายรูปเยอะมากๆเลยนะคะ แบบนี้นะคะ แสงตอนเย็นสวยเนาะดูสิ คนถ่ายรูปเยอะกว่า ไม่ฉันแค่กวาดกล้องเฉยๆ
ฝาดไปดู
คนข้างหลังดีมากเธอ
อืม
ข้างหลังดีมาก เป็นไงคะวันนี้รู้สึกคุ้มค่าไหมคะที่มาเที่ยวคะ
โอเคคุ้มค่ามาก
เนาะรู้สึกว่า
รู้สึกได้ออกกำลังกาย
หนึ่งออกกำลังกาย
เออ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 นะนะนะ
รูปสวยๆ กลับไม่ได้กล้องมันกลับไม่ได้โหรูปร่างดีมาก
เหรอ อืม
โหรูปร่างเขาดีมากเลยนะ
คันกีเลยเนี่ย
สามารถออกตรงประตู3ได้ด้วยนะจ๊ะ อันนี้เป็นสวนเก่านะจ๊ะ โอ้ยเธอสงสัยคงต้องได้ถ่ายรูปแล้วล่ะ อันนี้คือบึงบรเพชรนะคะ
เออเดี๋ยวตาย
แต่คือมันหันมาให้คนในสวนไง งานดีก็มีอยู่เนาะ มาเรื่อยๆเนาะ ถ้าใครจะไปเที่ยวในสวนนะจ๊ะ สังเกตในสวนมันไม่มีร้านขายน้ำเนาะ ก็คือไม่มีร้านขายน้ำไม่มีบูธขายน้ำเลยนะจ๊ะ
It's like the story of my life. Best friend, but we rocking all the same things. Say you need me, but you really tryna
ทานมื้อเย็นกันค่ะ
วันนี้เป็นส้มตำนะส้มตำเจอ้อเจ้าประจำเจ้าเดิมนะ
กินนี่ แต่วันนี้สั่งมากินนะคะ เนื่องจากว่ารถติดมาก
นี่ลาบเป็ดค่ะ
ลาบเป็ด
ฉ่ำอ่ะ
สามชั้นทอดน้ำปลานะคะ แกงเปิดนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะเหมือนเดิมสั่งตลอดนะคะตำป่าเจ๊อ้อ
นี่ตำหนองคาย
คืออะไร เอกลักษณ์ของตำหนองคายคือ
เขาจะเพิ่มกุ้งแล้วก็กระถิน กุ้งฝอยอ่ะเขาจะไปนึ่งสมุนไพร มันจะหอมมันจะเวลาสาดลงไปคลุกมันจะเป็นอีกกลิ่นหนึ่ง
Bon appétit.
มันรับใช่ไหม
สั่ง